ความจริงก็คือ ในขณะที่มันคบกับไอซ์อยู่ มันก็ขายตัวให้ผู้ชายคนอื่นไปเรื่อยไงคะ
ออกไปซะ
ฉันเหรอทำลายชีวิตแก แกดูหน้าฉันนี่หึ
แล้วตอนนี้อิงฟ้าอยู่ไหน
เธอกำลังจะไปแล้ว
จำฉันได้ด้วยเหรอฮะ นางเด็กเนรคุณ
นี่ พิมพ์พาใครมา
นี่คุณแอนแม่เลี้ยงอิงฟ้าค่ะ แล้วก็รู้เหตุผลด้วยว่าทำไมอิงฟ้าถึงต้องทิ้งคุณ
รู้ไหม ที่มันทิ้งคุณไปอ่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเนี่ย ไปเป็นเด็กเสียไง
ไม่จริงนะคะน้าแอน น้าแอนพูดเรื่องอะไร น้าแอนก็รู้อยู่ว่าความจริงมันคืออะไร
ความจริงก็คือ ในขณะที่มันคบกับไอซ์อยู่ มันก็ขายตัวให้ผู้ชายคนอื่นไปเรื่อยไงคะ แล้วพอมันเจอคนที่สามารถเลี้ยงมันได้เนี่ย มันก็เขี่ยคุณทิ้งไงคะ
จริงเหรอ
ฉันมีหลักฐาน
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะพี่ไอซ์
ออกไปซะ ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธออีก
ไม่นะคะ พี่ไอซ์ฟังอิงฟ้าก่อน
ไปกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนางตัวดี แกทำลายชีวิตคนอื่นมามากพอแล้วไป
ไม่เป็นไรนะคะไอซ์ พิมยังอยู่ข้างๆไอซ์นะคะ
พิมพ์ออกไปก่อน
แต่ว่า
ผมอยากอยู่คนเดียว
ค่ะ
น้าแอนจะทำลายชีวิตหนูไปถึงไหน
ฉันเหรอทำลายชีวิตแก แกดูหน้าฉันนี่หึ ไอเสี่ยมว่ามันทำอะไรกับฉันหลังจากที่แกเนี่ยหนีมันไปฮะนางเด็กสารเลว นี่แกเป็นใครเนี่ยมายุ่งอะไรด้วย
ออกไปจากชีวิตอิงฟ้าซะ ไม่อย่างนั้นผมจะเอาคุณเข้าคุก
พี่ พี่มาร์ค ครั้งนี้มันจบแล้วจริงๆ พี่ไอคิดว่าอิงฟ้าเป็นผู้หญิงไม่ดีไปแล้ว
ใครอนุญาตให้นายเข้ามา ออกไปซะ ก่อนที่ฉันจะเรียกรปภมาลากคอนายออกไป
ผมออกไปแน่ ผมแค่เอาของมาให้คุณ
อะไร
จริงๆผมควรจะให้คุณตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว อิงฟ้าเขาฝากมาให้
ปีที่แล้ว
จริงๆแล้ว มันเป็นความเห็นแก่ตัวของผมเองอะ ที่คิดโง่ๆว่าถ้าคุณสองคนไม่ได้ปรับความเข้าใจกันผมคงจะมีโอกาส แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่เลย เธอรักคุณคนเดียว เธอทำทุกทางเพื่อที่จะปกป้องคุณ เธอคิดว่า คุณคงตกอยู่ในอันตรายอะ ถ้ายังคบกับเธออยู่
แล้วตอนนี้อิงฟ้าอยู่ไหน
เธอกำลังจะไปแล้ว
โถ่เว้ย พลาดได้ไงวะ เฮ้ย
มานี่
เฮ้ย ปล่อย ไม่ ปล่อย เฮ้ย ปล่อยอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้ตั้งใจจะชนอิงฟ้า
พิมพ์ คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรลงไปอ่ะ ถ้าอิงฟ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
ก็ทั้งหมดเนี่ย มันก็เป็นเพราะคุณนั่นแหละ หนังนี่มันทิ้งคุณไปอ่ะ ส่วนพิมพ์ เฝ้ารักเฝ้ารอคุณอยู่ทุกวัน อยู่ข้างๆคุณอยู่ตลอดเวลา คุณไม่เคยเห็นค่ามันเลยสักนิด แม่งโคตรใจร้ายเลย
ความรักอ่ะมันบังคับกันไม่ได้หรอก ผมเองก็รักอิงฟ้าเหมือนกัน แต่ผมก็ยอมที่จะปล่อยเขาไป เพราะผมรู้ ว่าเขาจะมีความสุขถ้าเขาได้อยู่กับไอซ์ส่วนคุณ คุณก็คิดถึงแต่ตัวเอง กลัวตัวเองจะเจ็บ ก็เลยทำให้คนอื่นเขาเจ็บก่อน คุณเองนั่นแหละที่ใจร้าย
ปล่อย อย่ามาจับ
ไปโรงพักกับผม
ไม่
ไม่ต้องหรอกพี่บาสอย่าให้เรื่องมันบานปลายไปกว่านี้เลย เอาเป็นว่า หนูขอแค่พี่พิมพ์สัญญากับหนูว่าพี่พิมพ์จะเลิกยุ่งกับหนูก็พอ แล้วหนูจะไม่เอาเรื่องกับพี่พิมพ์
เออ ฉันจะเลิกยุ่งกับพวกแก ขอให้รักกันให้มันตายไปเลย
หน้าที่ของผมก็จบแล้ว ที่เหลือคุณก็เคลียร์กันเองแล้วกัน
ขอบคุณนะคะพี่บาสแล้วก็หนูขอโทษด้วยนะคะ เออพี่ไอซ์เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไร พี่ขอโทษนะ พี่รู้แล้วว่าอิงฟ้าทิ้งพี่ไปทำไม พี่ขอโทษด้วยนะ ที่ปิดบังฐานะของตัวเอง ทำให้อิงฟ้าเข้าใจผิด
ไม่เป็นไรค่ะ อิงฟ้าไม่เคยโกรธพี่ไอซ์เลย อิงฟ้ารักพี่ไอซ์มาก อิงฟ้ายังเก็บแหวนแต่งงานไว้อยู่เลยนะคะ
งั้นพี่ขอสวมแหวนให้อิงฟ้าได้ไหม
ค่ะ พี่ไอซ์